เราเป็นจิตอาสาร่วมกันพัฒนากับผู้นำชุมชน ช่วยกันดูแลผู้เดือดร้อนทุกคน สร้างงานสร้างคนให้ความสุขกลับมา
ค่ะในส่วนของการบ่มเพาะผู้นำจิตอาสานั้น ในชุมชนเองได้นำกลุ่มเยาวชนนะคะได้เข้าร่วมกิจกรรมในทุกๆเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาหมู่บ้าน ในเรื่องของกลุ่มอาชีพ อย่างเช่น หมู่บ้านหนองกวิทก็มีในเรื่องกลุ่มอาชีพที่ สร้างรายได้ให้กับชุมชนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการทอผ้าการทำขนมจีน แล้วก็ได้นำดึงกลุ่มเยาวชน มาร่วมทำกิจกรรมเหล่านี้เพื่อความยั่งยืนของคนในชุมชนนะคะและความยั่งยืนของคนทั้งตำบลทั้งอำเภอ ในส่วนของ ความมั่นคงทางอาหารนั้น ในเรื่องของเราก็ยังปลูกผักกันอย่างต่อเนื่อง และขยายผลไป ให้ครบทุกครัวเรือนของคนในชุมชน และทุกครัวเรือนของตำบลค่ะ ในเรื่องขององค์ภูมิปัญญาที่มีอยู่ในชุมชนอีกด้านก็คือในเรื่องของการนวดนะคะเราก็ชุมชนเราก็มีในเรื่องของการนวดกะลานะคะ โดยใช้ ภูมิปัญญาที่มีอยู่ในชุมชนมาทำเป็น นวดกะลานะคะ เราก็ทำมีกะลาใครปวดเมื่อย ก็มานวด คลายเมื่อย แล้วก็คลายเส้นได้เป็นอย่างดีนะคะเราก็มีอยู่ที่ศูนย์ เรียนรู้ของเรานะคะ ในเรื่องของนวดฝ่าเท้าด้วยกะลาค่ะ ในส่วน การท่องเที่ยวนั้นเราก็ให้ผู้นำจิตอาสานะคะเข้ามีส่วนร่วมในเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชน เพราะว่าการท่องเที่ยวชุมชนนั้นสามารถสร้างรายได้ สร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนได้ อย่างเช่น เราทำในเรื่องของจิตอาสา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดำนานะคะ ก็ได้มีนักท่องเที่ยวเข้ามามีส่วนร่วมในการดำนากับเรา นอกจากดำนาแล้วพอถึงฤดูเกี่ยว นักท่องเที่ยวก็เข้ามาร่วมกิจกรรมเกี่ยวข้าวกับเราสามารถสร้างความสามัคคี สร้างความสัมพันธ์กับ ไม่ว่าจะเป็นคนในตำบล คนในอำเภอ คนในจังหวัด และให้กลุ่มนักท่องเที่ยวสามารถสร้างความเข้มแข็ง สร้างวัฒนธรรมที่ดีประเพณีที่ดีกระจายออกไปให้คนชาวต่างชาติได้รู้จักประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของคนในชุมชนเราด้วยค่ะค่ะ ในส่วนของการต่อยอดของเรื่องการท่องเที่ยวนะคะ ก็มีหน่วยงานขององค์การบริหารส่วนตำบลเขาสามสิบได้มาอบรมในเรื่องของการทำโฮมสเตย์เพื่อความต่อยอดของการท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ยังมีสถาบันศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสระแก้ว ได้มาอบรมให้ความรู้ในเรื่องของภาษานะคะ ภาษาญี่ปุ่นเบื้องต้นให้กับคนในชุมชน เพื่อเอาความรู้เหล่านี้เพื่อเป็นการสื่อสารกับนักท่องเที่ยว ชาวญี่ปุ่นและชาวต่างชาติค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณหน่วยงานทุกหน่วยงานที่เข้ามาสนับสนุนชุมชนของเรานะคะค่ะ
มาเถิดพวกเรามา ร่วมจิตอาสาช่วยเหลือชุมชน ให้ก้าวผ่านเศรษฐกิจสับสน ร้อยใจร้อยคน ร้อยรวมพลัง